สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
ยิปซีโอสิริกรนะ ติดต่อดูดวงกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และ ID LINE โอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP116 นะ เอาละกติกามารยาทกลาง กดแชร์ออกไป นะเพราะถ้าไม่กดแชร์และไม่พิมพ์คำว่าแชร์จะไม่ตอบให้ นะฟังกันมั่ง นะ ฟัง กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม ถ้าไม่กดแชร์ ไม่มีพิมพ์คำว่าผู้แชร์จะไม่ตอบ กดแชร์ออกไปแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามเมื่อถามได้นะถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะกดแชร์ออกไป กดแชร์แชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามถามได้
มาหนึ่งคนละ
เอามาสิหนึ่งคน
แชร์แล้วครับอ้วนจะซื้อสลากออมสินพรุ่งนี้ดีต่ออนาคตไหมครับ
ดีครับ
โอ้โหคิงถือเหรียญเลยนะไพ่เศรษฐีค่ะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่เลยนะ แล้วฝากเงินเนี่ย ฝากเงินก้อนใหญ่ด้วยหรือเปล่า แต่คุ้มค่ะนี่ คิงถือเหรียญใหญ่ที่สุดของเหรียญละนะ ไพ่เนี่ยมันจะมีเลข1 ถึง 10แล้วก็เด็กคือเด็กเด็กถือเหรียญอัศวินถือเหรียญควีนถือเหรียญแล้วก็คิงถือเหรียญคิงถือเหรียญนี่ใหญ่สุดของเหรียญเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนค่ะอนาคตเป็นเศรษฐีได้เลย เอาจริงไพ่เศรษฐีขึ้น แชร์แล้วค่ะเตยการเงินจะดีขึ้นยิ่งกว่านี้หรือเปล่าคะ
มีปัญหาครับช่วงนี้ครับพูดตรงๆ แต่ถ้าเป็นเงินเสี่ยงดวงอะไม่แน่นะ แต่ถ้าเป็นเงินแบบเอามาแบบต่อทุนอะยาก
คือไพ่บอกว่าถามว่าการเงินโดยทั่วไปเลยบอกว่าจะดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือจริงๆไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของเล่ห์เหลี่ยม เรื่องของ การโกงการมีเล่ห์เหลี่ยมการโดนโกงโดนเขาเรียกอะไรโดนขโมยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าถามว่าเรื่องแบบเสี่ยงโชคฟลุกๆเนี่ยมันจะมีนะอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องเหรียญ นายยอดใหญ่ใช่ค่ะ คิงถือเหรียญน่ะเงินก้อนใหญ่ กำไร ได้ดอกเบี้ยก็ได้เยอะใช่ไหมเพราะเงินก้อนใหญ่ก็ได้ดอกเบี้ยเยอะ
อืม อืม
และแถมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีการถูกสลากอีกเนี่ย โห อาจารย์โอ้นี่เคยถูก50,000สองรอบนะ สลากออมสินเนี่ยค่ะอาจารย์ ฝากมาหลายเกือบเกือบ10 ปีละ แล้วเคยได้20,000สองรอบเอ้ย50,000สองรอบได้100,000อีกครั้งหนึ่งได้5,000แล้วก็ถูกแบบยิบย่อยอะอะไรอะ150 450 300บ้างแบบต่อเดือนแบบว่า เล็กๆน้อยๆอะ เลขท้ายสี่ตัวเลขท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถูกด้วย คือสรุปแล้วอะแทบจะถูกทุกงวดอะ
อืม
แล้วตอนนั้นก็สวดคาถาเงินล้านด้วยนะ สวดคาถาเงินล้านเยอะเลยค่ะช่วงนั้นอะที่ ถูก50,000อะ มัวโม้ไม่มีใครถามเลย <laughs> ยังถามได้อยู่นะคะ ใครกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมานะคะ
อ่ะกดแชร์หน่อย
ใครเข้ามาช่วยแชร์ด้วยนะคะ
เอาแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม เอามาละ อ้าวยังไม่กดแชร์ออกไปอีกเหรอ
ไหน แชร์แล้วค่ะเมย์การเงินจะดีไหมคะ3วันนี้ การเงินจะดีไหม
หาได้อยู่ครับ ถือว่าดี
ไพ่บอกว่าเป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสาร
อืม
ดาวพุธนะคะ อะไรอย่างนี้การพูดจาการแบบ ถามว่าการเงินจะดีไหมก็ดีค่ะ เพราะว่า ก็เป็นเรื่องของการเงินเหมือนกันดาวพุธเนี่ย
อืม
แชร์แล้วค่ะ น้ำฟ้า40คนรักเก่าที่ชื่อเต้ยหลังเลิกกัน3เดือนเขาคิดถึง ไม่ใช่ 3เดือนเขาคิดยังไงกับเราคะ หลังเลิกกัน3เดือนเขาคิดยังไงกับเรา
คุยกันได้ครับ
คือตัวเขาขึ้นน่ะ ไพ่ตัวเขาขึ้นน่ะ
คุยกันได้ ไปลองไปคุยกันก่อน นะ
คือบอกให้เขาไปคุยกันนี่เขาโสดหรือเปล่าล่ะ เขาโสดกันไหมอ่ะ
ก็ต้องลองไปคุยกันดูก่อนว่าโสดไม่โสด
ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ถ้าเกิดแฟนเก่าเรามีคนอื่นไปแล้ว เราก็ไม่ควรคุยแล้วนะ หรือว่าถ้าเกิดเรามีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ควรคุยกับเขาแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดต่างคนต่างโสดเนี่ยก็ลองให้โอกาสตัวเองดูนะคะ
อืม
ใครกดหัวเราะเนี่ยฮะ
ไม่ได้กดอะไรเลย
มันตลกตรงไหนอะ
เอาเข้ามาครับ แล้วกดแชร์ให้ด้วยครับแล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามา อ่ะเหลืออีก1 นาทีครึ่งนะ ถ้าไม่มี
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ครับ ID Line โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ครับนะ อ่ะเข้ามากันได้เหลือเวลาอีก1 นาที นะ1 นาทีไม่ถึง1 นาทีด้วยตอนนี้ นะ อ่ะน้ำฟ้า อ๋อนี่ถามไปแล้วกดแชร์ออกไปก่อนครับแชร์แล้วใครที่จะดูในคัมภีร์มหาสัตตเลขใครอยากได้วันเปิดร้านเปิดโรงเปิดกิจการ นะเปิดสาขาใหม่หรือว่าจะเปิด
ตั้งศาลถอนศาล
อะไรก็ตาม อืม
บวงสรวงกิจการร้านค้าดูฤกษ์เปิดร้าน
อืม อืม
ฤกษ์ออกรถ
อืม
ฤกษ์ทำบุญบ้าน
อืม
ฤกษ์ รับขันครู
อืม
ใครอยากมารับขันครูนะคะอาจารย์ท็อป present หน่อยค่ะ
ก็มาติดต่อนะครับนะดูด้านหลังก่อนแล้วก็ปรึกษากันได้ถ้าเกิดว่า
ค่ะตรวจองค์ตรวจเทพกันได้นะคะ
ครับอ่ะเอาละเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะหมดเวลาลงแล้วนะ กดแชร์ออกไป ถ้าไม่กดแชร์เดี๋ยวสักพักผมก็ไปแล้วนะตามเวลา
กี่แชร์
คนละ 9,999 แชร์เอาเหลืออีกประมาณ30 วินาทีนะ30 วินาทีเท่านั้น นะกดแชร์ให้ด้วย
ชูป้ายยัง
ชูไปแล้วไงเมื่อกี้ไง
เหรอ
เอาละครับนะเดี๋ยวผมออกแล้วออกจากรายการแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ